ยายเลยยายเลยโอ้ยายนาค
นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นบริเวณบ้านของน้องเฟนนะครับ
ยายนาคมาเอาเขา เมื่อวานเมื่อวานหรือเมื่อวานนี่แหละ
เนาะน้องเป็น
เพิ่นเอาข้าวเหนียวเปลี่ยนข้าวเจ้า
มาหาเจ้า
เออโอ้จะจำยายนาคได้อยู่เนาะ
ท่านความจำอย่างนี้เนาะตาเนาะ
อันนี้อะไร
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ซื้อ
อันนี้อันนี้ว่าว่าเดิ
อีละอี
ตาสวัสดีครับ
ซื้อขนมมาฝากน้องเฟนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เจอคุณตากับน้องเฟน
ขนมเฟนก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า
น้องเฟนสวัสดีครับ น้องเฟ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
น
อีละมักอยู่บ่ขนมเจ๊ตังซื้อมาเหอะ
ชอบไหม
บอก
ชอบไหมชอบหรือไม่ชอบ
จบ
เออ
ก็
ยายยายเป็นสาวแล้ว
เก็บตังค์ไปซื้อหยังมาฝากในมันเนี่ย
เอ้ยขนมกับบ่หลายดอกซื้อขนมอยู่บ้านเฮาเนาะลูกเนาะมันบ่ได้ไปไกลเอาแบบด้วนๆหนัง
ขนมกับไอติมบ่
อืมน้องเฟ้ยมานั่งตรงนี้น้องเฟ้ยมานั่งนี่เอาเออนั่งอืม
เนาะลูก มันจะได้ตา ได้เละตัวใดอยู่บ่ฮะ
เดี๋ยวแรกผมผมได้อยู่หมื่นหมื่นกว่าบาทอยู่ได้
ละ เนี่ย มันไปลักได้
นี่
ผมไปได้
แล้วบ่
โชคดีเยอะเนี่ย
สามแปด
คือบ่โทรบอกเอาเจ้าได้บ่จะถึกตอนไหน
เพิ่นผมถืองวดบางยาที่ผ่านมาเนี่ย
เอาบ่
ครับ
โอ้เอาเว้าฟังเลย
น้องเฟนบอกบ่
บอครับ ออกมานำมูเพิ่น
ครับ
น้องเฟ้นบอกพิษตกกลางครับ
โอ
แกบอกห้าหกแปดไหม
้ ค่ะ
เออ
โอ้อีลาบอกหาหกแปดบอกคนบอกสามตัวคนหา
ครับ ครับ
อื
บอกเคยบอกแก้เทือเพิ่งสิบอกเมื่อวันที่หนึ่งที่นี่นะที่แล้ว
ม
ที่ผ่าน
มานี่
ค่ะ
มาเนี่ยบ่ครับ
ที่ผ่านมานี่
ค่ะ
เพิ่นบอกเคยบอกมาจักเท่าใดเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เพิ่นสิบอกก็
คุณยายสวัสดีค่ะ
ยายสวัสดีครับ
คิดฮอดอยู่เด้อหากก็ได้มาหาอยู่ไกลๆนึงกะ
เพิ่น
ว่าเป็นหยังหรอก
ผมพาลงไปเรียนอยู่วัดหลวงปู่ประถามเจ้าคณะตำบลเนาะ
เอาฟังตาเว่าสะก้อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
หลวงปู่เราถามว่าน้องเฟนได้เลขจักเทื่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อันพ่อพ่อพ่อพี่ไม่เขียนเลขขึ้นแน่เขียนใส่ขีดินไหมเลขหยังที่แรกเลขห้าแล้วก็เลขหกแล้วก็เลขแปด
เท่าไหร่อะ
ผมก็ถ่ายรูปไปเพื่อนเพื่อนก็ไปให้หลวงปู่หลวงปู่ก็ใส่เอาหมดตั้งเบิกหลาย
<laughs> ปหัวหวานนี่ หัวเฮ็ดหยังหวานนี่
เออ
หัวเฮ็ดเตอร์เขียนเฮอลงปู่บ่เลขค่ะ
พอจะไปตก
ครับ
จะไปลง
เออฟังฟังเวลาคุยคุย
เดี๋ยวเจะต่างคุยนำอีลาเขียนเลข
เพิ่นจะต่างคุยนะ
เดี๋ยวอีลาเขียนเลขให้หลวงปู่บอก
อยู่วัดเนี่ยนะ
เขียนตัวเล็ก
โอ้
จำ
เขียนสาม
ย
จำ
ตัวบอก
จำบ่ได้แล้ว
จำอะไรแล้ว
อืม
ถึกใจหลวงปู่ขนาด
โอ้ถือใจเขียวนานานาสีตามมาผมว่านาเพิ่นต้องมาละ
บอก ตัวใดก็เพิ่นเขียน
มาบักเตะคนอยากไปเรียนประวัติ
ฮะ
ห้าหกแปดครับงวดก่อนนะ
ห้าหกแปด
มันออกหาสามแปดเนาะ
อ้า
ครับ
พิษกลางตัวเดียว
วบอกโอ้กับพี่ตัวเดียวเนาะ
ครับ
พี่แต้มหนึง
ฮะเออ
บอก
ออกเก่าสาม
บอกน้องเฟนน้องเฟนบอกเก่าหยังเกาะเก้าศูนย์บอก
อืม
ครับ เป็นวัด
จำ ยังจำเจ๊ตังได้อยู่บ่ลูก
โอ้ประเทศรถเจ๊ตังคนว่า
เอาเขาจำได้บ่อีลาจำได้บ่
จำได้ เพิ่นย่างแกบอกกันในเงื่อนน่ะนะเจ๊ตังมาเพิ่นว่า
อ๋อ บอกให้พ่อบุญธรรมลงมาเบิ่งก็รู้มีคนอยู่บอกกำลังตัดคลิปอยู่ก็เลยให้เพิ่นลงมาบอกเพิ่นมาบ่มีไฟไปเมื่อให้บ่ฟ้าวเหม่อเด้อมาฮอดเถินหรอสินั่งรออยู่นี่แหละเจ๊ตังว่าเนาะ
ส่วนมากนั่งทั้งหลังดินทั้งหลังบ้านเนี่ย
ค่ะให้ประตูเปิดต้องมีคนก็เลยว่าจังซี่
น้องเฟนมาเขียนให้ไหมว่างวดนี่
เขียนเท่าใดเขียนเป็นอยู่ว่าบัดนี้
เขียนเขียนในเบิงเนี่ย เอาอยู่ว่ากระดาษ
ยังบ่ทันได้เป็น
ก็ไม่จิก
เขาบอกแล้วว่าเราบอกเขียนเป็น
ฮะ
ฮะเขียนเลขคือแหน
อืม
เขียนมาได้
เขียนแบบเขียนให้ปูนไหมพระอาจารย์เพิ่นได้ไหม
บอกอีลาเขียนให้พระอาจารย์สามตัวพี่ตรงกลางเนอตาเนอ
พิษกลางตัวเดียวเลยครับ
ถ้าเราพอ
โอ้ธรรมดาเจ๊ตังเอากระดาษมาอยู่เด้อเบิ้งเบิ้งเสียวให้เขียนนี่เอากินซะก่อนเนาะ
ให้น้องเฟนให้น้องเฟนเขียนให้กันนะ
คือจะเขียนเดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะ
เอากินซะก่อนเนาะน้องเฟนเนาะ
เขียนบ่เขียนตัวเลขเฮ้อได้อยู่ฮะ
เดี๋ยวไปเอากระดาษกันเด้อน้องเฟนเด้อข้าวเดียวเด้อ
นั่นจะได้ฮะ
เขียนแล้วพ่อเขียนเถอะ
เอออิอีลาบอกพ่อพ่อจะเป็นที่เขียนเด้อ
โอ
มันมีเลขเสื้อ้แน่เด้อเพิ่นเขียนบ่ทันเป็นดอกครับ
นั่นก็
เขียนหกแปดสิบเก้าสิบ
หน่อย
อิหยังก็อิหยังก็
หกแปดตัวก็
หกเก้าหกแปดสิบ
หก
หก
แปดสิบอย่างนี้มันสี่สี่มีสี่โต
หกแปดแล้วก็สิบบ่อีละ
ศูนย์มันเนาะบัดนี้
บ่
ลูกออกมาไว้กินเมื่อไหร่อะ
เดี๋ยวให้ถามก่อนคิดคิดฮอดเจ๊ตังอยู่ฮะ
ฟังฟังดีๆจะพึ่ง อ่าเนี่ย
คิดทอด
โอ้คิดฮอดคือบ่โทรหา
อ่ะก็ให้พี่ไปโทรดิ
เอาทำไมไม่โทรล่ะ
นี่
ไม่พี่ไปโทร
เอาตัวเองทำไมไม่โทรหาเจ๊ตังล่ะ
ก็ไม่ถามพ่อเนาะพ่อมีเบอร์โทรอยู่
เออโทรหาเด้อวันนี้เด้อ
จ้าไหม
โอเคไหม
อ่ะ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 
ให้พ่อกระดาษเธอเขียนเถอะ
เออ
อีลาไปหาหมูอยู่ฮะ
บ่ได้ไปจักเถื่อเด้ครับบ่เคยไปเลย
อ้าวว่ามันลืมแล้วว่ะตา แฟนครับ ถามว่าลืมหมูหรือว่าจะลงหนานะเขาถามว่า
สงสัยสิลืมแล้ว สงสัยสิลืมนะเพิ่นครบสี่ขวบเดี๋ยวเด้ครับ มันสี่ขวบกว่าแล้วเด้เพิ่นก็เลยลืมไปเลย
โอ้มันไก่มันไก่ยามเพิ่นมีเซนส์หรอบ่ฮะ
อืมหมดแล้ว
พอแล้ว
หมดซื้อหรอบ่
อืม
อืม อันซุ่มตาจิตตาหยังนี่เห็นอันซุ่มอยู่ตรงหน้านะว่าจังไหน
ก็บ่เว้าถึงเลยครับก็เงียบไปเลยเด้
บอกเขาก็บ่เอิญมาหาเลยมันมา
อืมเพิ่น บ่เอิ้นหา
โอ้อีละ
พ่อบอกพอไปเนี่ย
อืม
อีละจำได้อยู่บ่เฮาไปหาหมู่อยู่โพนปวกเห็นไหมอยู่จอมปลวกหันที่เฮาไปแต่ดนแต่นานหันจำได้
ผมก็บ่ค่อยได้พาแกไปหั้นนะ จำได้
ตัว
อยู่ฮะหนูชอบ
จำได้
ไหน
ตัวไหนมากที่สุดชี้ชี้ตัวเลขเอาตัวเดียวตัวเดียว
ชอบตัวไหน ชี้ดีๆ โอ้ ตัวนี้หกแปด
หกแปดชอบหกแปด
ฮะ
อะไร
ให้ห้าศูนย์ห้าศูนย์ชอบไหมล่ะ
เอาตัวไหนชอบที่สุดสิ
ชอบ
ชอบ
อ่า
ชอบ
มาแบ่งไฟฟ้าเลย
ฮะ
อืม
ไปแบ่งไฟฟ้า
เออฟางกินบ่เนาะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยแบ่งเอ้ยฟางเด้อ
เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อืม
หนูจะกินคนเดียวเหรอ
หกแปดนี่แน่นอนไหม
เอาไว้กินนะเอาไว้กิน
เฮ้ยน้องเฟรนเนาะหกแปดนี่ชัวร์ไหม
ช่วย
ชัวร์
เอาเห็ดแนวเลิศตัว
ชอบเลยใช่ไหม
ชัวร์เห็นนะเลยโอ้
โอ้ยังจำได้อยู่อันนี้เนาะ
โอเค โอเคโอเค ชัวร์เลยหกแปด
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่
ชัวร์หกแปด
พ่อกินอันนี้ไม่ได้หมดเลย
น้องเฟรนบอกให้คุณตาเขียนให้นะคะ เป็นตัวเลขห้าศูนย์กับหกแปดบ่ลูก
เยอะ
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมน้องเฟนก็ชี้ให้
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เด้อเป็นเลขหกแปดเป็นตัวเลขที่น้องเฟน
ใช่อ๋อ
นั่นเห็นว่าไอเดี๋ยวเจ๊ตัง
ให้
ไอเลย
ว่ะ
กินเป็นหวัดก็มัน
ให้แนวทางมานะครับงวดนี้
อืม
แนวทางครับ
พอตอนนี้เป็นตอนแรกเป็นเอลซ่า
เป็นห้าศูนย์และหกแปดนะครับ
อืม
ตอนแรกเป็นเอลซ่า
อีหยัง เอลซ่า
อืมอืม
ตอนนี้เป็นเอลซ่า อันนี้เป็นสโนไวท์
อืม
ค่ะ
เอลซ่าอัตตา
หนูชอบกินอะไรมั่งพ่อละตาออกกันนะ
ครับ
หนูชอบกินอะไรมั่ง
น้องเฟรนชอบกินอะไร
เปิดไปดีเลย
น้องเฟรนชอบกินอะไรมั่งเผื่อเผื่อแฟนคลับ มีโชคลาภถูกหวยนี่
น้องเฟรนจะกินอะไร
เขาจะ
จะ
กินไอติม
กินไอ
อ๋อ
โอ้ชอบจังไอติมเนี่ย
ติม
หนูหนู
กินไอติมหมดเลย
ไม่ถ้าตัวเลขออกตัวนี้น่ะ
อ๋อ ไอติมหมดเลยเหรอ
ถ้ามันออกตัวนี้น่ะหนูจะกินอะไร ถ้าเลขออกตัวนี้น่ะ
KFC กันด้วย
KFC
KFC ค่ะท่านผู้ชม
KFC
เดี๋ยวไปซื้อ KFC เดี๋ยวเจ๊ตังจะไปจัดการให้
น้องเฟนมากิน KFC เด้อครับเลย
ปี
เด้อ
ปี
ฮะ
ปีเสิร์ฟซอสปีปีดักเสิร์ฟซอส
อ๋อ มีแนว
อะไรนะ
แฟนแฟนปีดักเสิร์ฟซอส
มีแนวใส่ซอส
อ๋อมีแนวใส่ซอสแล้วอีลาเฮือนเฮือเจ๊ตังเอาอันเฟรนช์ฟรายมา
อ๋อ
KFC เฟรนช์ฟรายมาเฮอบอกมาเร็วเลย
อืม จ้าตัวเนาะ
เดี๋ยวพอแก
เอาแนวเด็กน้อยไว้เด็กน้อยกิน เนาะ
ว่าอยากจะกินอ่ะ
หวานบ่น้องเฟนหวานมันเป็นขนม
เดี๋ยวหมู่นะบ่ไปหาอีกมันบ่หมู่อีลาบ่ไปหาอีกบ่
หวานบ่ ได้ไปหน้าอีกบ่
บ่ได้ไปดนเลยเด้อครับ
บ่
เอาไอ้พ่อพาเราบุพาเราไปอ่ะ
บ่
เป็นยังไงบ่
น้องเฟนอยากไปอยู่แม่นบ่
จะไปอยู่บ่
อีลาอยากไปหน้าอยู่หะ
อืม
ตักไป
โอ้
ใกล้ๆมือยังไปซะเฮาเนาะ
เอาจังสีเจ๊ตังสิมาถามแล้วอีลาไปหาอีพ่อพาอีพ่อพาไปเด้อ
แบบ ไอ้พ่อ
พาไปหน้าเด้อ
พ่อให้ให้ยายตากขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามรับ
หึ
โอ้ให้ยให้
ให้
ให้
ยายตัง
ตังคิด
ยายตากอ่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรับ
ไปนำโอ้ให้เฮาขี่ไปนำเฮ้ย
โอ้ขี่รถมอไซค์
อ๋อให้ขี่ไป
ไป
ไปนำ
นำบ่
ก็ไปเฮาขี่มอเตอร์ไซค์ตามคนไปเดี๋ยวเนาะไปน้ำเดียวเนาะรถเยอะมันไปบ่ได้ดอก
โอ้ห้าหกเดือนไม่ได้ว่าไปบ่เคยพาแกไปหน้า
เอามอไซค์ไปเนาะ
เนาะแต่พูดนะแต่คอยบ่ได้มาหาคุณเนาะ
ครับก็บ่ได้ไปเลย
นอตา
ครับก็บ่ได้ไปเลย
น้าน้องเฟรน
เจ๊หนักมาบูวาพี่
ใครมา
บูเจดา
เนี่ยนาคเนี่ยนาคมา
ยาย
โอ
เอาเขา
นาคมา
้
ก็เอาข้าวสาร
ยายนาคถ่ายคลิปน้องเฟรนอยู่ฮะเพิ่นได้ถ่าย
ผมสีไว้ให้เพิ่น แต่ผมมาบ่อยู่หรอกเพิ่นผมไปหน้าเพิ่นแต่เพิ่นคิด
ยายนาคก็มาบอกโอ้จำยายนาคได้พร้อม
เพิ่นเก่งในความจำดีเนาะยายนาคบ่ได้ถ่ายคลิปน้องเฟรนฮะ
ทาย
ฮะ
ถ่ายอยู่บ่
บ่ได้
บอก
บ่ได้ถ่ายนะ
ถ่าย เอ้ยอีบมาอยู่ฮะเอ้ยอีบ
แล้วมากับเพอ
มากับเจดา
บอกว่ายายนากมากับใคร
มากี่คน
มาใครมากี่คน
สองมากับลูกสาวเหรอ
อีกคนนึง มามีมีผู้หญิงไหม
ปี
โอ้ลูกสาวน่าจะเป็นลูกสาว
โอ้มากับใคร น่าจะเป็นน้องอีฟเนาะ
น้องอีฟ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคุณตาเนาะ
อืมครับ
อ่ะ คลิปนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ นี่แหละ
งวดที่แล้วผิดไปหนึ่งแต้ม
บ้าละบาลาบาละหวาน
ติดเป็นหนึ่งแต้มห้าหกแปด
ห้าหกแปดค่ะ
เฮ้ย
ออก
ยาย
ท่านผู้ชม
ห้าสามแปด
ตัก ยายตัก
ออกห้าสามแปดจ้า
งวดที่แล้วน้องเฟนก็บอกผิดไป
ครับโอ้
จะไป
ตัวเดียวนะครับตรง
จะไปเล่น
เอินหา
โอ้จิละ
พ่อบอกพ่อไปเนี่ย
อืม
จิละจำได้อยู่บ่เฮาไปหาหมู่อยู่โพนปวกหันไหมอยู่จอมปลวกหันที่เฮาไปแต่ดนแต่นานหันจำได้อยู่หะ
ผมก็บ่ค่อยได้พาแกไปหั้นนะ จำได้จำได้ไหม
จับได้
เหรอ
จำได้เหรอ
เพื่อนไม่มาหาที่บ้านเหรอ
ไม่มาเลยมาไหม
อ๋อ
ไม่มา
ไม่มาหาอ๋อ
พ่อเพื่อนไปโรงพยาบาล
ย ฮะ
ฮะ
เพื่อนไปโรงพยาบาล
เอา
ใครไปโรงพยาบาล
เพื่อนไปโรงพยาบาล
อ่าไม่ลงมาเอาเพื่อนไม่ลงมา
อ๋อ
เพื่อนอยู่ในบ้านเหรอเวลาเราไปหา
อืม
อ๋อตอนนี้เพื่อนยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่ที่ไหน อยู่ที่อยู่ที่บ้านเหรอ
บาท
ไม่มาหาหนูที่บ้านเหรอเพื่อนน่ะบอกเป็น ไม่มาหาเลยเหรออ๋อ
โอ้
กินช้าๆกินช้า
กินเป็นตาแซบเถอะเนาะแซบว่าจะซื้อมาให้อีก
ๆอืม
ชอบไหม
ก็ซื้อมาไอติมใหญ่ๆดิ
เอาอันใหญ่เหรอเอาก็กลัวหนูกินไม่ใช่กลัวหนูเป็นหวัดเลยเอาอันเล็กก่อน
อันนี้ เป็นหวัด
คราวหน้าหนูจะอันใหญ่ใช่ไหมจะได้เอามาให้
จ้าตัว
โอเค
สวยไป
ถ้าหนูไม่เป็นหวัดก็จะเอาอันใหญ่คราวนี้มาอันเล็กก่อน
โอ้กระดาษ A4 ของเราลงแทนนะแม่
นี่นะผมก็เอา โอ้ยไม่บางไงได้เขียนหมดนะตัวบักไง
อืมค่ะ
ตอนน้องเฟนน้องเฟนเขียน
น้องเฟรนบอกไหนตัวไหน
ให้น้องเฟรนบอกก่อนไม่รู้ตัวไหนเนาะ
ตัวไหน ที่เมื่อกี้พูดตัวไหนนะ
เออ
อ่ะตั้งใจพูด
น้องเฟรนเคยเขียนให้เอ่อ
ตัวไหน หึ
ปู่อยู่ที่วัด
ตัวไหนนะ
เราเอาสลัดมันนี่
นะคะ วันนี้ไม่รู้น้องเฟรนจะบอกตัวเลขหรือจะเขียนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อืม
วันนี้มาเล่นถือว่าเป็นวันดีเนาะ
เอาตัวไหน
มาเล่นกับน้องเฟรนเจอน้องเฟรนด้วยนะคะ ที่บ้านเนาะเจอคุณตาด้วย
เอาตัวไหน อ๋อ
คุณตางวดที่แล้วถูกไปก็จักหมื่นกว่าตา
นี่นะ หมื่นหาร้อย
โอ้ย คุณตา
บ้าบ้า
ผมซื้อร้อยห้าสิบสามแปดไหม
ก็ได้เยอะอยู่ด้วย โอ้ได้ตัวเลขเด็ด
นี่เป็นตัวเลขของน้องเฟนสี่ให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเลขเอาตัวเลขของน้องเฟรนก่อนนะคะท่าน
น้องเพนน้องเพนน้องเพนลองลองเอาเอาตัวไหนอยู่ในเนี่ยลองเลือกหน่อย
เอาตัวนี้
ผู้ชม แล้วก็ตัวเลขที่คุณตาชอบตัว
เอาตัวนี้เหรอ
ก็เอา
ไหนค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะ
ก็เอาตัวนี้
ได้ตัวไหนเพราะว่า
ตัวไหนมาก
ก็เอาตัวนี้ได้
ตัวไหน
ตัวไหนอีก
นี่
น้องเฟน
อืมหกแปด
ตัวตัวแรก ตัวแรกห้าศูนย์
ฮะ
ห้าศูนย์
ตัวแรกห้าศูนย์น้องเฟนมาก
แล้วอ้าวเอ๊ะต่อไปแล้ว
ตัวที่สอง
ตัวไหนน้องเฟรน
หก
ตัวเลอะตัวเลอะบอก
แปด ตัวที่
แปด
อีพอตัวเลอะ
สองหกแปด
นี่บอกเป็นบอกผมเป็นสี่ให้
อ๋อ
สี่ให้เลย
ครับเอาเอาเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยดิ
อ๋อเป็นเลขของน้องเฟนเนาะนี่เนาะ
อ๋อ อันนี้ของหนูเหรอ
ใช่ไหม
มือหนูบังแล้วเนี่ย
ได้
ใช่เอาเอามือบังมือบังอย่าเอามือบังเลย
ไม่เห็นตัวเลข อ่าโอเคเห็นแล้ว
เออจับจับจับข้างล่างจับข้างล่างเอออย่างนี้แหละ
อ่า อันนี้ อันนี้ตัวเลขหนูบอกพ่อเหรอเมื่อกี้ บอกให้พ่อเขียนให้เหรอ โอ้ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมห้าศูนย์กับหกแปด
หาศูนย์หกแปดเด้อท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของน้องเฟน
โอ้มันจะออกตัวนี้บ่ลูก ฮะ น้องเฟน
หกแปดเที่ยวเที่ยวที่ปีที่แล้วผมเคยถือหมูกับแกได้ผมก็ได้หมื่นหนึ่งหมดเลย
คือเลขงาม แม่นบอก
ครับ
ครับ
โอ้
คุณตาเคยโชคดีมาแล้วเนาะ
ครบรอบหรือยัง
ครับเคยโชคกับเพิ่นเทื่อนึงแหละ
ครับ
ครบรอบหรือยังตา
เราใครกินปะ
ตอนนั้นผมครบรอบปีแล้วครับ
ฮะ
เราจะใครกิน
แม่นบ่
ผมพาไปหน้าไปเห็นอันก็เจ้าขายลอตเตอรี่ไหม
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าน้องเฟ้นเลขเลขได้เลขตัวใดได้หกว่าซั่นห้วยหกสิซื้อจังไดผมว่ามันก็ตัวเดียวมันสิออกบ่ผมก็เอาแปดใส่แต่แม่เพิ่นว่า
พอแล้วก็อยากอะ แล้ว
ครับ
ผมก็เลยซื้อหกแปด
ก็อยากรู้ว่าเราซื้อเลย
ครับ
ก็เลยได้หกแปดครับลอตเตอรี่
ค่ะลอตเตอรี่
แล้วก็มาได้ใต้ดินอีก
เราครับปู่
อืม
อะไรนะ น้องเฟรนว่าอะไรนะ
อ่าวางบัวนี่ครับปู่
เออ
ไหนไหนตัวไหนมันจะจะออกบอกชี้ดิ
ตัวไหนลองลองชี้ได้ชี้ตัวไหนจะออก
ตัวไหนมันจะออก
โอ้
ใช่
ตัวไหน
หนูชอบตัวไหนมากที่สุดชี้ชี้ตัวเลข
ชอบตัวไหน
เอาตัวเดียวตัวเดียว
ชี้ดีๆ โอ้ ตัวนี้หกแปด
หกแปด ชอบหกแปด
ฮะ
อะไร
ให้ห้าศูนย์ห้าศูนย์ชอบไหมล่ะ
เอาตัวไหนชอบที่สุดสิ
ชอบ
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 มาแบ่งไฟฟ้าเลย
ฮะ
อืม
ไปแบ่งไฟฟ้า
เออฟางกินมาเนาะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยแบ่งเออฟางเด้อ
เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อืม
มันจะกินคนเดียวเหรอ
หกแปดนี่แน่นอนไหม
เอาไว้กินนะเอาไว้กิน
เฮ้ยน้องเฟนเนาะหกแปดนี่ชัวร์ไหม
ช่วย
ชัวร์
เอาเห็ดแนวเลือตัว
ชอบเลยใช่ไหม
ชัวร์ให้นั่นเลยโอ้
โอ้ยังจำได้อยู่อันนี้เนาะ
โอเค โอเคโอเค ชัวร์เลยหกแปด
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่
ชัวร์หกแปด
พ่อที่เป็นเอลล่าบทเบิก
น้องเฟรนบอกให้คุณตาเขียนให้นะคะ เป็นตัวเลขห้าศูนย์กับหกแปดบ่ลูก
เยอะ
เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมน้องเฟนก็ชี้ให้
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เด้อเป็นเลขหกแปดเป็นตัวเลขที่น้องเฟน
ใช่อ๋อ
นั่นเห็นว่าไอแล้วเจ๊จัง
ให้
ไอเลย
ว่ะ
กินเป็นหวัดตรงนี้
ให้แนวทางมานะครับงวดนี้
อืม
แค่ข้างครับ
พอตอนนี้เป็นตอนแรกเป็นเอลซ่า
เป็นห้าศูนย์และหกแปดนะครับ
อืม
ตอนแรกเป็นเอลซ่า
อีหยัง เอลซ่า
อืมอืม
ตอนนี้เป็นเอลซ่า อันนี้เป็นสโนไวท์
อืม
ค่ะ
เอลซ่าอัตตา
หนูชอบกินอะไรมั่งพ่อละตาออกประมาณหนูชอบกินอะไรมั่ง
ครับ น้องเชนชอบกินอะไร
เปิดไปที่เลย
น้องเฟรนชอบกินอะไรมั่งเผื่อเผื่อแฟนคลับมีโชค